สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับนวัตกรรมยานยนต์ยานเกราะและเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจในรูปแบบเข้าใจง่าย วันนี้เรามีเรื่องราวที่ร้อนแรงและน่าตื่นเต้นมากสำหรับปี 2026 เมื่อขีปนาวุธ Storm Needle ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการภายใต้โครงการ Thailand Tank 2026 ที่กำลังเป็นประเด็นพูดถึงทั้งในวงการวิศวกรรม การทหารและผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีความเร็วสูง Storm Needle ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธอีกชิ้นหนึ่ง แต่ถูกออกแบบให้เป็นระบบยุทโธปกรณ์แบบผสมผสานที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบรบสมัยใหม่ จุดเด่นที่ชัดเจนคือความเร็วปลายระดับแมท 2.5 ซึ่งให้ความได้เปรียบด้านเวลาตอบสนองและลดโอกาสที่ศัตรูจะตอบโต้ได้ทัน อีกทั้งระบบนำวิถีที่มีการผสมผสานปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยทำให้การล็อกเป้าทำได้อย่างแม่นยำจนสามารถอ้างถึงระดับความคลาดเคลื่อนในหลักเมตรตามที่ประกาศ โดยไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคอันเป็นอันตราย ในแง่การออกแบบภายนอก Storm Needle มีสัดส่วนที่เรียวและพื้นผิวที่ได้รับการเคลือบเพื่อจัดการกับความร้อนขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง การเลือกใช้วัสดุและการจัดวางส่วนประกอบภายนอกเน้นทั้งความทนทานและการลดการตรวจจับ ส่วนหัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบหลายประเภทได้ตามภารกิจ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถปรับใช้ได้ตั้งแต่การโจมตีเป้าหมายคงที่ไปจนถึงการสกัดกั้นเป้าหมายเคลื่อนที่ ในเชิงระบบนำวิถีพัฒนาการที่สำคัญคือการใช้ AI ในการประมวลผลข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆแบบเรียลไทม์ทั้งอัลกอริทึมการเดาพิกัดเป้าหมาย การชดเชยการรบกวนสัญญาณและการปรับเส้นทางเพื่อหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวาง การผสานข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลากหลายทำให้ความสามารถในการบังคับทิศทางและการล็อกเป้าทรงประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมจริง ระบบขับเคลื่อนของ Storm Needle ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เกิดแรงขับและความเสถียรในระดับความเร็วสูง ทั้งนี้รายละเอียดเชิงวิศวกรรมเช่นขั้นตอนการใช้งานภายในห้องเครื่องหรือสูตรวัตถุดิบเป็นข้อมูลที่ไม่เหมาะสมที่จะนำเสนอ แต่สิ่งที่สำคัญคือการทดสอบในสนามจริงหลายรอบที่แสดงให้เห็นถึงความคงที่ของการบิน ระบบควบคุมความร้อนและการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของเงื่อนไขอากาศ เมื่อรวมกับระบบนำวิถีที่มี AI ช่วยสนับสนุนทำให้ Storm Needle มีความน่าเชื่อถือสูงทั้งในสภาพแวดล้อมการใช้งานจริง และการใช้ร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่นรถบรรทุกขนส่งขีปนาวุธเรือยิงหรือฐานยิงแบบคงที่ จากมุมมององค์การใช้งาน Storm Needle ถูกออกแบบให้เหมาะกับภารกิจเชิงยุทธศาสตร์และยุทธการ ขีปนาวุธความเร็วสูงนี้ให้ความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามอย่างรวดเร็ว สามารถถูกใช้ในบทบาทการทำลายล้างเป้าหมายยุทธวิธี การทำลายเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง หรือการสกัดกั้นเป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในพื้นที่ปฏิบัติการ ข้อได้เปรียบอีกประการคือการลดเวลาที่แพลตฟอร์มต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เนื่องจากเวลาในการบุกทะลวงสั้นลงจึงลดโอกาสโดนตอบโต้กลับ นอกจากนี้การทำงานร่วมกับระบบข้อมูลข่าวกรองและระบบสื่อสารยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ยังเปิดทางให้ Storm Needle สามารถรับคำสั่งแบบอัปเดตเป้าหมายระหว่างการบินได้ ภายใต้ข้อจำกัดความปลอดภัยที่ควบคุมไว้ ในแง่การควบคุมและการใช้งานสำหรับหน่วยงานทางทหาร ผู้ปฏิบัติงานจะได้รับการฝึกฝนด้านการปฏิบัติการระบบยิง การประสานงานร่วมกับหน่วยสอดแนม และการวิเคราะห์หลังปฏิบัติการเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ การออกแบบหัวยิงและระบบยึดติดทำให้การบำรุงรักษาเชิงป้องกันและการเตรียมความพร้อมในภาคสนามทำได้สะดวกขึ้นเมื่อเทียบกับอาวุธบางประเภท การ support ด้านซอฟต์แวร์สำหรับการจัดการข้อมูลภารกิจ การวางแผนการยิงและการจัดเก็บบันทึกการปฏิบัติการถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและปลอดภัย เพื่อลดภาระงานจากผู้ปฏิบัติการและเพิ่มความถูกต้องในการตัดสินใจ